ถ้าใครดูอยู่แล้วก็ plan ว่าจะมานะคะ แนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทำการบ้านกับตัวเองก่อนมานะคะ แล้วเราจะได้ขอพรสมหวังปังๆกันตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะสานะคะ ก็วันนี้สาได้พาทีมRAVIPAทุกคนนะคะ มาไหว้เทวาลัยองค์พระพิฆเนศนะคะ คุ้งบางกระเจ้าที่สมุทรปราการค่ะ ก็เป็นองค์ที่สามาไหว้ขอพรแล้วแบบโหประจักษ์เป็นจริงจริงๆสาก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะคะลองมาไหว้ดูก็เลยตั้งใจทำบล็อกนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเอ้ยเป็นไงบ้างเพราะว่าแต่ละอย่างมีกิมมิคเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ องค์พระพิฆเนศอ่ะก็เป็นองค์ที่ช่วยเรื่องความสำเร็จหน้าที่การงานการเรียนการศึกษา น้องๆคนไหนยังเรียนยังสอบอยู่นะคะ ก็แนะนำมาไหว้เลย หรือใครอยากประสบความสำเร็จด้านการงาน ก็มาไหว้ที่นี่ แถมยังมีองค์พญานาคราชด้วยนะคะ ติดกันเลยค่ะ แล้วก็มีองค์พระราหูมาไหว้ขอพร มีพระศิวะด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาก็หวังว่าคลิปนี้ก็คือจะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทุกคนจะได้ไปทำการบ้านก่อนมา เพราะว่าเขาบอกว่าขอหนึ่งข้อ ขอแล้วก็ให้เป็นแบบพรสั้นๆ ที่เกิดขึ้นได้ภายในแบบเดือนสองเดือนเนี้ยค่ะ ก็ อยากให้แบบคิดก่อนมาเพราะถ้าอยู่ดีมาใช่ปะคะแล้วก็เหมือนรอบแรกสามาสาไม่ทราบมาก่อนสาก็รู้สึกว่าโอ้เราขอเรื่องอะไรดีนะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบสมาธิเราเสียดังนั้น ถ้าใครดูอยู่แล้วก็ plan ว่าจะมานะคะ แนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทำการบ้านกับตัวเองก่อนมานะคะ แล้วเราจะได้ขอพรสมหวังปังๆกันตลอดเลยค่ะ
นมัสเตค่ะ สวัสดีศรัทธาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามามูกันนะคะ มูเตลูนะคะ ปังปุริเยนะคะสำหรับพระพิฆเนศปางนี้ค่ะ เดี๋ยวด้านในเราจะเข้าไปสักการะกันสูงเท่ากับตึกสามชั้นเลยนะ คเนศปางนี้ค่ะ ผู้คนศรัทธาองค์พระพิฆเนศจะมาเดินลอดใต้ขาท่านนะคะ เรียกว่าการเดินรอบพระชงองค์พระพิฆเนศนะคะ จะมีพี่พราหมณ์ประจำเทวาลัยแนะนำในการน้อมจิตขอพร ก็จะเร็วกว่าการขอเองนะคะ เครื่องสักการะบูชาด้านหลังนี้ค่ะ เราบูชาไปแล้วเนี่ย หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วให้นำกลับบ้านเป็นสิริมงคลนะคะ มีชุดไหนบ้างเอาดูด้วยกันเลย มาได้เลยจ้ะมา ชุดเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ จะมีข้าวนะ เรียกว่าความมั่งมีในเงินตรานะคะ ความเจริญงอกงามนั่นเอง สีก็เหมือนสีมหาเทพนะคะ ส่วนธัญพืชเนี่ยเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์การกินอยู่สุขภาพความรักครอบครัว เซตกลางบูชาอยู่ที่สองร้อยเก้าเก้านะคะ อุดมสมบูรณ์เงินทองนมน้ำพร้อม ส่วนชุดใหญ่เนี่ยจะคุ้มนะคะ ชุดใหญ่เนี่ยเราจะให้ภาพมหาเทพแล้วก็ผลไม้รากไม้พร้อมไปด้วย ทุกชุดเอากลับบ้านหมดเลยนะ ยกเว้นโตกพี่แล้วก็แก้วพี่เอากลับ ถ้าฉะนั้นตั้งใจฟังนะคะ รายได้หลังจากให้จ่ายเราสร้างที่นี่นะคะ
ชุดลอดพระชงนะคะ ก็คือมีเลือกได้เงินกับความรักนะคะ นี้วันนี้เราก็พาทีมมาแต่แต่ละคนนี่คือขอเรื่องเงินอย่างเดียวเลย คือเรื่องเงินกับความรักต่างกันยังไงเหรอคะ เครื่องถวาย
เงินเนี่ยข้าวเนี่ยก็เหมือนความเจริญงอกงามนะคะ
อืม
ส่วนธัญพืชเนี่ยก็คืออุดมสมบูรณ์การกินอยู่สุขภาพครอบครัวนั่นเองนะคะ
ดังนั้นต้องเลือกนิดนึงเนาะว่าจะเงินหรือความรัก รอบแรกที่สามานะคะ พี่เขาบอกว่าแบบเหมือนท่านก็เลือกเราใช่ไหมคะ คือแบบถูกชะตาหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ท่านกลับมาที่บ้านอย่างเงี้ย ก็คือแบบเอาองค์นั้นเลยเหมือนแบบ first thought ว่าคิดถึงอันไหนนะคะ
สำหรับภาพเนี่ยสมมติเราเลือกภาพพระเนตรให้น้องจิตถึงพระพิฆเนศถ้าเราเลือกภาพเป็นพระแม่อุมาเทวีเจ้าอย่างด้านหน้านี่นะ
อย่างนี้
อ่ะก็พระแม่ให้นึกถึงพระพิฆเนศกับพระแม่นะคะ
โอเคพี่พา
อ่าเขตนี้
สวัสดีนะคะสองเก้า
ถ้าเกิดว่าเป็นเซตนี้ที่พี่พาเลือกคืออะไรนะคะ
อ่าอุดมสมบูรณ์เงินทองนมน้ำพร้อมก็จะเป็นภาพของมหาราชาที่นี่ซึ่งเราเคลือบให้เรียบร้อยเลย
อืม
อ่า ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ขอนะคะ รวยค่ะสำเร็จสำเร็จ
จริงๆ ขอมาแล้วรอบนึงเราประสบความสำเร็จก็เลยกลับมาขอใหม่
คนที่สำเร็จแล้วกลับมาเนี่ยให้ขอบคุณก่อน
อ่า
วันนี้ลูกมาขอบคุณองค์พ่อและเทพเทวาที่นี่ด้วยของมงคลนี้ค่ะแล้วขอพรใหม่
โอเค
สั้นๆเดือนนี้สองเดือนนี้อยากได้อะไรความคล่องตัวเรื่องอะไรไปพร้อมรวย let's go
ขอบคุณค่ะ เย้
การขอพรที่มหาเทวาลัยพระพิฆเนศแห่งนี้นะคะพระพิฆเนศปางมหาราชานะคะเหมือนได้สักการะขอพรที่อินเดียถึงแปดที่ เพราะว่าผู้สร้างเขานำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ฝังไว้ตามวรกายพระองค์ท่านนะคะไปเดี๋ยวเราไปขอพรกันค่ะ
อืม เย้
โอเคได้
ตรงนี้จะเป็นพระศิวะด้วยใช่ไหมคะ
ใช้มุมด้านนี้จะเป็นมุมงานสร้างพระศิวะเจ้านะคะส่วนด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่ก็เป็นการก่อสร้างวิหารพระแม่เจ้าพระแม่อยู่ข้างในนะคะตั้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน
อืม มีหนูมูสิกะด้วยที่นี่
พี่หนูนี่ก็จะเหมือน messenger นั่นเองพี่หนูจะเป็นเหมือน
อ่า
messenger
จะได้พรเร็วขึ้น
เดี๋ยวน้องๆนะคะขึ้นไปทำพิธีด้านบนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พามจะให้เราไปขอ พรจากพี่หนูให้พี่หนูย้ำพรให้เราพี่หนูนะคะจะเป็นเหมือน messenger บางคนนะคะก็ขอพรแล้วอาจจะบนบนที่นี่คือผลไม้หรือจะกลับมาร่วมบุญหรือว่า อยากจะถวายบริวารก็คือพี่หนูนะคะใครที่มีเทพพระพิฆเนศที่บ้านเนี่ยก็สามารถนำกลับไปสักการะที่บ้านได้ถ้าเกิดจะบนบานศาลกล่าวข้างในที่บ้าน ก็หนึ่งผลไม้สองก็พี่หนูก็ได้ค่ะหรือเราจะเป็นในเรื่องของการทำความดีก็ได้ค่ะถวายท่านหรือสวดมนต์ก็ได้ค่ะ อยู่ที่ใจนะศรัทธาอ้อนวอนท่านบ่อยๆถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะเช้ามาก่อนออกจากบ้านก็นึกถึงพระพิฆเนศไว้ทุกคนพร้อมยัง
ค่ะ
พร้อมรวยนะ
พร้อมรวย
ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ขอนะคะมหาราชาประทานพร
ทีนี้นะ เดี๋ยวเราจะสบตาท่านไว้นะครับ เราอย่าเพิ่งนึกคิดเราอย่าเพิ่งขออะไรกันนะ เราทำใจให้สบายๆก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินลอดใต้ขาท่านฝั่งนู้นก่อนนะนะครับแล้วเราก็วนออกมายืนตรงนี้ นะครับแล้วกลับมายืนกันที่เดิมนะทั้งหมดสองรอบนะครับรอบแรกนะครับเราจะกั้นหายใจก่อนนะบอกสิ่งที่เราทุกข์ใจสิ่งที่เรากังวลใจทั้งหลายก่อนแล้วรอบที่สองเราจะหายใจปกติพอหนึ่งข้อที่เราปรารถนาที่สุดนะครับเราเจาะจงและระบุลงไปเลยนะครับว่าเราต้องการสิ่งใด ครับเสร็จแล้วกุมหัวแหวนสองมือพร้อมกับพรที่เราขอไว้นะครับตะกี้นี้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะเราจะส่งตรงถึงท่านใครกุมหัวแหวนเสร็จแล้วก็มากระซิบพี่หนูต่อนะ โต๊ะของเรานะเอาลงไปวางไว้บนโต๊ะด้านล่างสีขาวๆนะแล้วเราก็ไปตีกระดิ่งตรงนู้นคนละสามครั้งนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้พระพิฆเนศนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ องค์พญานาคราชกันด้านในเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนจำลองเมืองบาดาลเลย ไปกันไปกัน ตะกี้นะคะ ไปไหว้ข้างนอกมาแบบ คือแค่เข้ามาตรงเนี้ยก็รู้สึกเย็นแล้วอะคือเป็นแบบเหมือนเมืองบาดาลจริงๆ เย็นไหม เย็นค่ะ <laughs> โดนบังคับให้พูดนะเราเล่นเราเล่นเย็นจริงจริงอันนี้ก็คือจะไหว้องค์พญานาคราชแล้วก็เนี้ย เป็นเรียกว่าเป็นแบบร่วมบุญสร้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะกำแพงพญานาคนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้กัน
อย่างนี้เลย สามรอบนะครับเราจะขออะไรก็บอกท่านไปด้วยนะนะครับสามรอบเสร็จแล้วเราก็กุม อย่างนี้เลยสองข้าง อันนี้คือหัวใจพญานาคนะครับอ่าเราก็กุมขอเลยเราจะขอความรักความสามัคคีความเมตตานะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงได้หมด นะครับอันนี้นะครับอ่าอันนี้ท่านชื่อวาสุกีนาคราช ท่านชื่อธิดาทาทิพเนตร นะอันนี้จะเป็นนาคสวรรค์ นะครับ ขอพรได้อันนี้เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับถ้าอยู่ด้านหลังนู้น ก็แสนสิริจันทานาคราชนะครับกับสีทองนั้น อนันตนาคราช
พญานาคราชนะคะ มหาลาภมหารวยมหาเกียรติยศนะคะ เป็นองค์ที่สานับถือมากๆ แล้วก็เป็นองค์ที่สาบูชาอยู่ประจำนะคะ เพราะว่าพญานาคช่วยในการเจรจาค้าขายนะคะ อย่างสาเนี่ยต้องแบบคุยทั้งกับลูกค้า คุยทั้งกับ partner แล้วก็คุยเจรจามากมายตกลงต่างๆนะคะ ก็คือท่านจะช่วยให้ผ่านไปได้ด้วยดี วาจาเป็นเลิศค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานสายนี้นะคะสาแนะนำมากๆเลยมาไหว้พญานาคราชนะคะ และที่นี่นะคะมีทั้งปู่ย่าพญานาคมาขอได้เลยพี่พราหมณ์นะคะ บอกวิธีการขอด้วย ก็ถ้าใครแวะมาที่นี่นะคะ อย่าลืมไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วก็มาไหว้องค์พญานาคราชกันด้วยนะคะสาขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่บูชาสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะเราก็ได้นำมาทำบุญค่ะ วันนี้สาก็ได้มาทำบุญก็เอาบุญมาฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะใครที่มาไหว้นะคะ แนะนำให้ใส่สร้อยข้อมือไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคราชองค์พระพิฆเนศหรือหนูมุสิกะนะคะ ใส่มาไหว้ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ หรือใครมีองค์อื่นก็มาไหว้ได้เพราะที่นี่ก็มีองค์พระแม่ลักษมีเหมือนกันอย่าลืมมาไหว้ขอพรเอาบุญกลับบ้านกลับออฟฟิศไปเฮงๆปังๆกันต่อนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ